โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมกับ Jimoi Gamer ครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมครับ แต่ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งเกม Boruto Infinity Mugen สอง ครับ ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วก็ทำการแตกไฟล์ครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็ไปที่ extract to Boruto Infinity Mugen สอง ครับ หลังจากนั้นก็รอจนกว่าจะเสร็จ พอแตกไฟล์เสร็จ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ครับ ก็ให้คลิกเข้าไปครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ ตัวเกมจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้เพื่อนๆดู ซึ่งเข้ามาในเกมแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่เต็มจอครับ เห็นไหมครับ ข้างบนมันไม่เต็มครับ ซึ่งเราจะทำการแก้ไขครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนจะเป็นหรือเปล่าครับ แต่ว่าเครื่องคอมผมเป็นครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขครับ วิธีแก้ก็คือเข้าไปที่ Data ครับ แล้วก็มาที่ Mugen ครับ มันเขียนว่า Mugen ครับ เป็นไฟล์ ซี เอฟ จี ไฟล์ครับ ให้คลิกเข้าไปครับ ถ้าหากมันเปิด ถ้ามันเป็นแบบรูปไอคอนขาวแบบนี้ครับ ก็ต้องให้คลิกขวาครับ แล้วก็ทำการ Open with ครับ Open with และถ้าเพื่อนๆมันไม่ขึ้นมาเป็น Notepad ก็ให้ทำการ More App ครับ แล้วก็ให้เลื่อนหาคำว่า Notepad ครับ ก็คลิกโอเคไปครับ พอเข้ามาถึงหน้าต่างนี้ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ มาที่วิดีโอนะ หาคำอ้อไม่ใช่ครับ มาที่ Config ก่อนครับ เห็นไหมว่ามันจะไม่เป็น Full เอช ดี ครับ จอคอมผมเป็น Full เอช ดี ครับ ผมก็จะเปลี่ยนครับ เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เอาแค่นี้ครับ เห็นไหมมันจะเป็น Full เอช ดี ครับ หลังจากที่เราปรับให้จอเราเป็น Full เอช ดี แล้ว ก็เลื่อนลงมาครับ ทำการเลื่อนลงมาที่วิดีโอครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาที่ ตรงนี้ครับ มันเขียนว่า full screen ครับ เขาบอกว่าให้เซตค่าเท่ากับหนึ่งครับ จะสตาร์ทในโหมด full screen ครับ แล้วก็ทำการลบศูนย์ออกไปครับ แล้วก็ตีเลขหนึ่งเข้าไปครับ แล้วก็คลิกออกแล้วก็กด save ครับ ต้องกด save นะครับ แล้วก็กลับมาเข้าเกมใหม่ โอเคครับ เมื่อเข้าเกมมาก็สังเกตได้ว่าจอเต็มแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย